สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Black Sword 8 นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ SAO ที่หลายๆคนรอคอยอยู่นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกมมือถือ SAO ที่กราฟิกอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ map ใหญ่มากมีระบบอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะตัวเกมมาในแนวแอคชั่นนั่นเองนะครับนะ map แบบ Open World นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำวิธีการสมัครในส่วนของตัวเกมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเกมจีนเดี๋ยวนี้เวลาที่เราเล่นไปประมาณ60นาทีอะไรแบบนี้ถ้าเราไม่ได้ลงทะเบียนในส่วนของบัตรประชาชนจีนหรืออะไรแบบนี้นะครับจะไม่สามารถเล่นต่อได้นานๆอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับเผื่อมันมีปัญหาเนาะจะได้ไม่ต้องมาลงย้อนหลังนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันบ้างนะครับเราใช้ตัว 4399 Game Box นั่นเองนะครับหรือว่าใช้แท็บๆก็ได้แต่แท็บๆนะครับเวลาที่เรายืนยันพวกเลขบัตรประชาชนจีนอะไรแบบนี้มันจะชอบมีปัญหานะมันจะลงทะเบียนค่อนข้างยากนะครับผมแนะนำ4399 แล้วกันนะครับนี่ครับเราเข้ามาที่แอปแล้วใช่ไหมครับถ้าเราหาเกมไม่เจอจริงๆนะครับจริงๆน่าจะติดอันดับอยู่เนาะเนี่ยอันดับบนสุดเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้หาไม่เจอนะครับให้ก๊อปในส่วนของตัว ชื่อเกมนะครับที่เว็บไซต์ผมนะครับที่ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะแล้วก็เข้ามาดาวน์โหลดนะครับคือเราหาเกมที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแล้วไม่เจอนะครับสำหรับตัวนี้นะหา SAO อะไรแบบนี้ Sword Art Online อะไรแบบนี้ก็ไม่เจอนะครับเราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะ เมื่อเราไอ้นี่นะครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นให้เราติดตั้งเนาะเราก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับถ้ามือถือใครติดตั้งไม่ได้นะครับแสดงว่าไม่รองรับตัวเกมนั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะไม่ได้แบบยุ่งยากเนาะมี2อย่างนะครับติดตั้งไม่ได้พื้นที่ไม่พอกับไม่รองรับเนาะ ทีนี้นะครับกดตัวด้านซ้ายนะครับนะทีนี้เรามาลงทะเบียนกันดีกว่าวิธีการลงทะเบียนนะครับให้เรามาด้านขวาตรงนี้ด้านขวาล่างนะครับ นี่ก็จะมีการเข้าระบบทันทีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ให้เราแบบลงทะเบียนนะครับแต่ที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมี ID เนาะขึ้นมานะครับให้เราใส่ password นะครับที่เราต้องการนะครับแต่อันนี้ผมตั้งมั่วๆนะ จะจำได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราจำอันบนไว้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับอย่าลืมติ๊กถูกนี้ด้วยนะอันนี้ password ของเรานะครับจำไว้เองเนาะกดลงทะเบียนเมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของนี่ครับเพิ่มเติมการตรวจสอบบัญชีตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อจีนแล้วก็เลขบัตรประชาชนจีนนะครับแต่ตัวแอปตัวนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับ 4399 บล็อก 4399 มีหลายเวอร์ชันนะครับทีนี้ให้เราเปิดเว็บไซต์ตัวที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะ นี่เว็บไซต์นี้นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับใต้คลิปมันจะเป็นทั้งลิงก์โหลดเกมแล้วก็อะไรแบบนี้มันจะอยู่ในลิงก์เดียวเลยนะครับให้เราเข้ามาเว็บนี้นะครับอันแรกนะครับให้ใส่วันในส่วนของปีนะครับปีคศเนาะ1979ก็ได้นี่แล้วแต่นะครับให้เกิน18ไว้นะครับแล้วก็ เดือนนะครับก็จะเป็น0511ก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะแล้วก็กด submit เลยนะครับ ทีนี้นะครับมันจะได้ในส่วนของตัวเลขบัตรประชาชนนี่ให้เรา copy ตรงนี้นะครับไปใส่ใน ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ เอามาวางนะ แล้วก็ชื่อนะครับชื่อจีนแบบเป็นขี้เกียจหานะครับ ก็ลองพิมพ์ใน Google ก็ได้นะถ้าจะหาชื่อจีนนะครับ แต่ถ้าขี้เกียจหาจริงๆก็นี่ในก๊อปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ บางทีก็ผ่านบางทีก็ไม่ผ่านนะครับลองเปลี่ยนตัวลงตัวเลขเปลี่ยนชื่ออะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็วางนะครับแล้วกดตกลง เนี่ยครับแบบนี้คือผ่านแล้ว นี่แบบนี้เวลาที่เราเข้าเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเวลาเราติดตั้งเกมเรียบร้อยนะมันจะมีการโหลดแผ่นเนาะ เดี๋ยวเราไปตัดฉากไปตอนที่เข้าเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวแนะนำขั้นตอนนิดนึงนี่ครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็มีการให้เลือกในส่วนกราฟิกด้วยนะครับอันนี้ก็มีแนะนำอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่มือถือแต่ละท่านนะครับมี CPU Snapdragon เนาะ660 845นะครับแล้ว855เลือกทางด้านขวาสุดเลยนะครับตามนั้นเนาะเราใช้ 4399 นะครับทีนี้เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วแต่เราจะเล่นไหนนะครับแนะนำเล่นเขียวๆไว้นะครับสำหรับใครที่แบบไม่อยากเจอผู้เล่นอื่นเยอะๆในการแย่งมอนในช่วงแรกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะให้เราผูกกับ 4399 นะครับตรงนี้นะครับเป็นข้อดีคือเกมจีนเดี๋ยวนี้เวลาที่เราเล่นเกิน 60 นาทีนะครับถ้าเกมไหนใช้กฎหมายนะครับมันจะโดนดีดออกนะเราต้องลงทะเบียนยืนยันอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นแอป 4399 จะช่วยท่านตรงนี้ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศตัว gameplay การสร้างตัวละครกันต่อเลย สำหรับอาชีพของเกมนี้ครับณตอนนี้ที่เปิดให้บริการในเวอร์ชันเต็มมันจะมีทั้งหมด4อาชีพนะครับมีทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเลยนะครับแล้วก็มีชุดในส่วนของชุดที่มันอลังการงานสร้างแบบนี้ให้ดูด้วยนะบอกเลยว่ากราฟิกจัดเต็มเนาะอันนี้จะเป็นนักดาบผู้ชายเนาะน่าจะเป็นคนเล่นค่อนข้างเยอะนะเป็นอาชีพที่คนเล่นค่อนข้างเยอะนะอันนี้ตัวละครหญิงนั่นเองนะครับ นี่ อันนี้น่าจะ พระหรือเปล่า อ่านไม่ออกนะครับ แต่บอกเลยว่าตัวละครหญิงแจ่มมากๆเลยนะครับตัวละครชายนี่ เฉยๆนะพวกนักบวชอะไรแบบนี้นะครับนะ ต่อมาก็จะเป็นขวานนะเป็นอาชีพที่ตีรุนแรงมากนะครับชุดอลังการมากแต่มีข้อเสียคือมันค่อนข้าง slow motion แต่อย่างอื่นยังได้นะครับเกมนี้ไม่ต้องห่วงนะเราเลือกอาชีพไหนไปนะครับเวลาที่เราเข้าไปเล่นในเกมจริงอ่ะเราสามารถอัปเกรดในส่วนของพวกอาวุธของอาชีพอื่นได้นะครับพวก skill ต่างๆไม่ต้องมีปัญหาเนาะเราเอาง่ายๆคือเราเหมือนเราสร้างหนึ่งตัวนะครับเราไปใช้อาวุธไหนก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะอันนี้จะเป็นอาชีพใหม่นะครับในส่วนของ Archer จริงๆในช่วงทดสอบก่อนหน้านี้เคยมีนะครับแต่ว่าทดสอบล่าสุดไม่มีนะครับในส่วนของ Archer เนาะ เดี๋ยวเราสร้างให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมสร้างตัวละครให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราสามารถปรับแต่งอันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆอวตารเฉยๆนะแล้วก็จะมีพวกสีผมนะครับสามารถทำได้2สีเลือกสีข้างบน1สีแล้วก็ข้างล่าง1สีนะครับถ้าอยากให้ผมเป็น2สี นะครับแบบนี้ เห็นปะค่อนข้างสวยเลยแหมแม่เจ้า <laughs> โอเคต่อมาก็จะเป็นใบหน้ามันจะเป็น preset มาให้ครับนิดหน่อยเนาะ เนี่ยดวงตานะครับชอบแบบไหนก็ปรับดูนะครับมันเป็น preset สำเร็จรูปอย่างเดียวเนาะส่วนใหญ่อะ ติดพวก เขาเรียก ลายติดลาย อันนี้น่าจะอายุหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วันเดือนปีเกิดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเมื่อ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะส่งมาหน้านี้นะสำหรับ ใครที่มีปัญหาการตั้งชื่อนะครับให้ออกแล้วก็เข้าใหม่แล้วกันนะครับถ้ามีปัญหาในการตั้งชื่อตรงนี้นะครับ ผมใช้ว่า JJ นะครับแล้วก็กด ด้านขวาล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบรรยากาศตัว gameplay จริงๆดีกว่านี่ครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของบรรยากาศตัวเกมแล้วนะครับผมบอกเลยว่ากราฟิกอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับอาชีพที่ผมเล่นก็เป็นในส่วนของ Archer เนาะถ้าถามว่าตัวเกมนี้มีระบบอัตโนมัติไหมมีนะครับมีนะเกมมือถือส่วนใหญ่ 99% นะครับมีระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยตรงนี้ค่อนข้างเยอะเนาะระบบ auto นะครับจะปลดล็อกที่เลเวล12นะครับส่วนการเล่นมันจะมี quest ด้านขวามือตรงนี้นะครับกดที่ quest แล้วก็จะพาเราไปเลยนะครับแต่ quest ตรงนี้ของผมมันจะเป็น quest ในส่วนของการลง dungeon นะครับต้องหาปาร์ตี้ลงอะไรทำนองนี้เนาะ นี่ คือแบบ ชิลๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราเล่นบางทีอ่ะมันจะมีคำถามตอบนะครับขึ้นมากลางจอมี2ข้อนะข้างบนก็คือ เราต้องเดินแบบเนี้ยมันจะเดินแบบ auto นะครับก็คือมันจะเดิน quest ให้อัตโนมัติแต่ถ้าเราเลือกอันล่างอ่ะเราต้องเดิน quest เองนะครับแต่ว่าเราสามารถปรับแต่งที่ setting ได้นะครับมาที่ setting ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วกดปุ่มกลาง เนาะมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับเห็นว่าที่เปิดสีส้มเนี่ยถ้าเราเลือกอันล่างครับเวลาที่เรากดที่ quest หรืออะไรบาง quest นะครับเราต้องวิ่งไปที่ quest เองนะครับแต่ผมแนะนำให้เปิดไว้ดีกว่าเราจะได้แบบสะดวกสบายในการเล่นนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบที่น่าสนใจภายในเกมแล้วกันนะครับ gameplay ก็ดูบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับดูแผนที่แล้วกัน ดูดิ แผนที่ อลังการงานสร้างอยู่นะครับนี่ดูดิโอ้แม่เจ้าใหญ่นะครับ ใหญ่นะอันนี้จะเป็นแค่ชั้นหนึ่งที่เราอยู่ใน dungeon เท่านั้นเองนะครับมีชั้นอื่นๆอีกนะอันนี้แค่ชั้นแรกเลเวล15ที่ผมเล่นนะ นี่ยิงมี skill นะครับสามารถกดเองได้แล้วก็มีผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผมก็คือในส่วนของคริโตนะครับเป็นตัว support ที่เราเรียกออกมาใช้หรือออกมาช่วยในการโจมตีหรืออะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับมาดูเมนูที่น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยกดด้านขวานะครับขีด3ขีดเนาะแล้วก็เมนูแรกนะครับมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของ skill ต่างๆนะครับเรากดด้านขวาล่างตรงนี้ทีเดียวนะครับอัปเกรดทั้งหมดเลยเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็อันกลาง สีฟ้าตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการอัปเกรดในส่วนของอาวุธอื่นๆนะครับคือเกมนี้เหมือนไม่มีอาชีพนะเราสามารถสลับอาวุธได้ตลอดเวลานะครับเปลี่ยนไปอาวุธอื่นนะครับมันก็จะเปลี่ยน skill ให้เนาะเนี่ยเราค่อยมาอัปเกรด skill เพิ่มเติมนะครับลองเล่นดูก่อนก็ได้เผื่อชอบอาชีพไหนนะครับเราก็ค่อยเปลี่ยนไปใช้อาวุธนั้นนะครับ ถัดมานะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นผู้ช่วยเสริมนะครับเฉยๆเนาะมีการ์ดสวมใส่ นะครับมีอะไรที่ดีกว่าแล้วก็เลือกมาสวมใส่ได้นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของการ์ดเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะเราก็เลือกมาใส่ได้นะครับแบบนี้ เนาะก็เหมือนเป็นการฝังพวกการ์ดต่างๆนะครับเหมือนฝังแล้วมันก็จะหายไปด้วยเดี๋ยวมั้งเนี่ยเห็นปะฝังแล้วก็จะหายไปเลยนะครับก็เหมือนการฝังใช้ไปแล้วนะครับ ประมาณนั้นเนาะที่เหลือเราก็ค่อยไปอัปเกรดในส่วนของเมนูการ์ดนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูการอัปเกรดนะเราอยากอัปเกรดอะไรนะครับก็แตะที่นั่นเลยนะครับแล้วก็ใช้หินในการอัปเกรดในการเพิ่มเลเวลนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เรายิ่งเพิ่มมาก status เราก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเมนูที่4ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเมนูการ์ดที่เราใช้เมื่อกี้ไงผมใช้ใบนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วเราค่อยมาอัปเกรดเอานะครับเพิ่ม status ของตัวการ์ดให้นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นปะ เราค่อยมาอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับสำหรับตรงนี้นะตัวละครเราจะได้โหดยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะครับอันนี้จะเป็น dungeon เนาะเราจะเล่น dungeon ตรงนี้เราหาปาร์ตี้เข้าไปเล่นด้วยก็ดีนะครับ เนี่ย dungeon นะมันเป็นชั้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 นไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังอยู่ชั้นแรกๆเลยนะครับเดี๋ยว หาย เนี่ยเราอยู่ dungeon นี้อยู่เลยนะครับแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นในนี้ได้หรือว่าเอา เขาเรียกอะไร เอา bot ไปเล่นก็ไหวหรือเปล่าผม bot มันเดินแบบ มันอาจจะไม่ค่อยไหวนะดันแรกๆอาจจะไหวนะครับแต่ว่าดันสูงๆอะไรแบบนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับในส่วนของ bot หาเพื่อนเล่นดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นระบบการเพิ่มเพื่อนแล้วก็กิล นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิลเนาะมีรายชื่อ มีอะไรแบบนี้อยู่นะครับรับของรางวัลส่วนอันนี้จะเป็นเมนูเพื่อน นะครับตรงนี้เนาะ นี่ก็ add กันได้นะครับ นี่เอาชื่อเพื่อนมาใส่นะครับแล้วกด add กันหรือว่าใครที่ออนไลน์ผ่านๆมากด add ก็ได้ นะครับตามนั้นตัวเกมเป็นภาษาจีนนะจ๊ะอันนี้เมนูกิลนะครับอันนี้น่าจะเป็นเมนูทำอาหารมั้งยังไม่เปิดนะครับอันนี้จะเป็น costume นะครับ เนี่ยเห็นปะ คือชุดสวยๆอะไรแบบโอ้โหแม่เจ้าโอ้แม่เจ้าโอ้แม่สาวน้อย โอเคส่วนล่างนี้จะเป็นในส่วนของตัว ไอ้นี่นะครับตัวอะไรวะไอ achievement นะครับผมลืมเลยนะรับกดรับขวาล่างทีเดียวนะครับมันจะรับให้ทั้งหมดเลย คืออีกอย่างหนึ่งเกมนี้มีปัญหาเรื่อง ping นะครับบางทีแบบเราเล่นอยู่แล้วแบบนี้เราไม่ขยับอยู่คนเดียวไม่ต้องสงสัยนะ ping แล้วสักแป๊บหนึ่งมันก็จะหลุดนะครับอันนี้ปัญหาที่ผมเจอนะเจอบ่อยมากกว่าจะเล่นถึงเลเวล15นะครับเจอโคตรจะบ่อยเลยในส่วนของตรงนั้น นะครับจริงๆมีไม้ขี่ด้วยนะ ส่วนเมนูอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นกาชาที่อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่ แต่ที่กาชาเลยนะนี่จะเป็นรูปกาชาเฉยนะตู้อยู่ข้างล่างนะครับผมก็กดโดนหลายรอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การเปิดกาชากัน นี่กดด้านขวาล่างนะ10 ครั้งครับ อาซึนะนี่ครับเอาดาบออกมากดข้ามเลยแล้วกัน โอ้พระเจ้า ชิ้นส่วนหรือเปล่านี่ <laughs> คือได้ชิ้นส่วนโคตรเยอะเลยคือเขาแจกของมาเยอะนะ เนี่ย แล้วตัวละครพวกนี้อยู่ไหนใช่ไหมครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับด้านขวาบนแล้วก็ ในส่วนของอันแรกนะครับอันที่4นะครับเนี่ยก็จะมีพวกการ์ดต่างๆที่เราได้มา เนี่ยมีสีไหนบ้างก็สามารถมาดูในนี้ได้เลยนะครับ สีเขียว เนี่ยที่เราได้มาใหม่ โอ้โห ว้าว demon โอเคเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็รับของรางวัลนะครับ ปุ่มไหนขึ้นสีแดงนะแนะนำให้กดไปดูนะครับ ส่วนด้านขวาบนตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยอันนี้ ตอนที่เราเข้ามาอันแรกนะครับ เราจะได้รับพวกของต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จริงๆมันจะมีรับพวก ดาบด้วยนะครับ แต่ผมรับไปละ มันจะมีอยู่ด้านบนนี่แหละนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรับของรางวัลเฉยๆนะ พวกshipment ต่างๆ มีเยอะมาก นี่ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจเติมเงินนะครับ จัดเลยก็ได้นะ ถ้าใครสนใจ นะครับ จัดเลยก็ได้ <laughs> ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่เกี่ยวกับเลเวลเวลาหรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเมนูกระเป๋า นะครับ ก็ถอด สวมอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อยากใช้อุปกรณ์อื่นอะไรแบบนี้ สมมุติว่าผมอยากใช้อันนี้ใช่ไหม เราก็ใส่ นะครับ นี่เราก็จะได้ แบบนี้มานะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill ได้ ก็คือเล่นตัวเดียวอ่ะ เราสามารถ ลอง skill ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกในเกมก็ได้นะครับ ว่าเราจะเล่นอาชีพไหนแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูตั้งค่ากันบ้างนะครับ กดด้านซ้ายล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดตรงกลางเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ อันที่2นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกราฟิกนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟิกสูงสุดนะครับ อันนี้ต่ำสุด แล้วก็นี้กลางนะครับ อันนี้แบบระดับสูงสุดนะครับ กราฟิกจะดูแบบคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูเป็นมิติมากขึ้นเนาะ แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะสำหรับ SAO ภาคใหม่เนาะ สนใจก็สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ